มานิกมานี่นิก
มาเลยมาเลย
หัวหมู
บอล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 
ให้รวยให้รวย
หัวหมูใช้หมูถือ
เล่าเล่า
แม่มานี่เพื่อนถามหาอยู่
เดี๋ยวพูดกันไม่ใช่ก็พี่เชนนั่นไปไหนที่เป็นผู้สวัสดีลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีโทษทียุ่งอยู่สวัสดีลูก
ช่างเขาเถอะ
ไปถือเหล้าเหล้านี่ต้องไอ้นี่เลย
มาไหนคนไหนเมื่อกี้เนี่ย
นี่หมดเลยค่ะ
ถือไก่ถือไก่ถือไก่
ไก่
ถือไก่
ไหนไก่ใหญ่
นี่ทาแกนี่ทาแกเนี่ย
อ๋อ
มาที่ไหนรู้กันเลยจะได้รู้
ใครถือไก่
มาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ถ่ายวิดีโออยู่นะ
อ้าวเหรอ
แล้วมาค่อยสิ
ทางนี้ถือไก่เด้อคนนี้ถือไก่เด้อเนี่ยเดี๋ยวรอต่อไป
เอาแค่นี้แหละ
พอละพอละ
ขี่คอขี่คอใช่ป่ะอ๋อ
ถ้าเดี๋ยวสาวบอกเลยเอาเลยเอาใช่
มาแค่นี้นะพออยู่เรื่องอะไร
เป็นถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
เดี๋ยวไปเขาไป
บอลเกี่ยวเท้ากวกกับทาง
เรื่องงานยามดีเนาะ
อ๋อเปล่าเปล่า
สาธุสาธุปริตวานเมตังธเมตตาปทันตาวิจิตติตาปริตังปนันตุ สัพเพกาเมจรูเปกิตกาตเตจันทริเทวิมาเน ทีเประเทจคาเมตโรนาคาเนเทวัตุมิเต ภุมาจยันตุเทวาสลาตลวิสเมยกกันตปนาคา ติทันตาสันติเตยังมุนิวรวจนังสาธโวเมตุนันตุ ธรรมสวนกโลอายัมปทันตาธรรมสวนกโล อายัมปทันตาธรรมสวนกโลอายัมปทันตาสาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสี วันนี้วันดี ตาจันชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ ชัยยะชัยยะอิติปิโสภควา ยาตรายามดีพระอาทิตย์ชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะชัยยะชัยยะอิติปิโสภควา ยาตรายามดีพระอาทิตย์ชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ ให้กล่อง ตีนปั๊บ มาได้ที่หนึ่ง ขาขาว หัวหมู
หัวหมูมาหัวหมูเอา
หัวหมูหัวหมู
เอา เหล้าไก่
ถ่ายยาวเลย
จัดกระบวนเลย
เล็กน้อย
เข้ากันมากเลย
หมูถือหมู เป็นยอดหมู
ไปช่วยถือของสิลูก วัยรุ่นมาลูก วัยรุ่นมา
กูอยากช่วยมากเลย
วัยรุ่นถือต้นกล้วยต้นกล้วย
มีอีกปะเราอยากช่วยมากเลย กลัวไอ้เหี้ยเนี่ย
ไกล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 
ไหนใครยกมือ
กูอยากมากเลย แต่กู ใครมีกระเป๋าอะไรมั่งวะ
ปลายมีกระเป๋า เออปลายมีกระเป๋า
ไอแพด เออ ไม่เอาถ่ายอะไรเปล่าถ่ายวิดีโอ
พี่ถ่ายค้างอยู่ป่ะบอล
ถ่ายค้างอยู่
เฮ้ยโทษโทษโทษเลย
อ๋อ
ถืออันเดียวถืออันเดียวหนู เอาแบ่งกัน
อ๋อถืออันเดียวเหรอ
เออเอาแบ่งกันแบ่งกัน
แบ่งยาย เดินคู่กันยายเดินคู่กันค่ะ
บอล เปล่าปะ
เมื่อไหร่นะของเมื่อไหร่นะ ข้าวเหนียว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 แดงนะข้าวเหนียวแดงไหนข้าวเหนียวแดงเอาเปลี่ยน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 ให้เธอ ข้าวเหนียวยายยายถือข้าวเหนียวมาข้างหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงข้าวเหนียวไปข้างหน้ามา
ยังครับ
เอาดิกระดามันนะ
แล้วยังอ้าวไปต่อเนาะ
ไปเลยค่ะโหอีกโหอีก โหสามครั้งก่อน โหยได้โหยผู้ใหญ่มาค่ะมาโหยได้
โหยก็
ขบวนกว้างๆ
โหย
เอาไว้รุ่นโหหน่อย
บอลโหดินำเลยเร็ว
ใครมีเสียง
โหย
ขึ้นเลย
แล้วให้ได้สักสามครั้ง
โหหน่อยโหหน่อย
มาต่อขบวนเลย
อยากได้กล้องอีกสักตัวนะ อันนี้หน้าจอกล้องวิดีโอด้วยเสียดาย ว่าเมมเต็มแน่เลยตอนนี้ หิวไม่ใช่ ไม่มี กูไม่มีจริงนะ
ขอเชิญเลยครับขอเชิญขันหมากครับ ใครรับขันหมากขึ้นมา ใครรับขันหมากขึ้นมา ขอเชิญเลยครับขอเชิญ นั่งตรงนี้ก่อนนะครับนั่งตรงกลางครับเดี๋ยวผม
เจ้าบ่าวต้องเข้าไม่ได้แล้วเนี่ย
นั่งตรงนี้ที่จะเดินทางครับ
เจ้าบ่าวไม่มีเลย
ไปไหน ครับ ตามประเพณี อาจารย์ม้วนไหน เจ้ารับขันหมาก มีคนจัดไว้แล้ว มานั่งได้ครับได้จะเดินมาเดี๋ยวผมจะ ขอถามก่อน
ไอ้บอลบอลบอล แขนลงแขนลงนี่ เอามือลงเอามือมึงอะลงเออ
ใครรับขันหมาก แล้ว อย่าเดี๋ยวนี่นะ เดี๋ยว
ไม่มีคน อันนี้เป็นเพื่อนสนิทเลยนะ
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
อะไร
ใส่
หนักหนักหน่อยหนักหนักหน่อย
หนักหนักหน่อย
มาให้กุ๊กด้วยให้กุ๊กด้วยให้กุ๊กด้วยเพิ่มมาให้กุ๊กหน่อย ไป ผ่านยัง
ผ่านยัง
ผ่านยังพี่ก็ผ่านไหมผ่าน
ผ่านแล้วเหรอ ผ่านแล้วเหรอ
ไป ไปเอาไม่ได้
นี่แต่เราไปดัก
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะตรงบังได้ไหม วางพิงได้ป่าววางพิง วางพิงได้ไหม
คือ ถาม ว่าต้องวางตรงไหนวะ
มาขอลูกสาวบ้านนี้ครับ
ไปถือแล้วไป ถือแล้วถือแล้ว
ทำดีทำดี
มางานมงคล
12 นาทีนะบัง
วางก่อนได้
เออ